พอแล้วไหมพอ
เทปุ๊บกินหมด
โอ้ยเหี้ย
อีห่า มึงกลางอะไรเนี่ย
อุ้ย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
แบ อุ้ยแบอุ้ยแบ อ่ะโอเค
ไม่ใช่คนเขาไม่ใช่คนธรรมดาเขาเป็นคนพิเศษ
โอเคนนนี่
เหรอ
เทเท่าไหร่กินเท่านั้น เทไปเถอะกินหมด ถ้าคนธรรมดาก็เฮ้ยไม่น่าเยอะไปนู่นนี่แต่นี่ไม่เคยมีบ่นเพราะนนนี่เป็นคนพิเศษ
พี่นนท์ชีส
เทเท่าไหร่หมด
เท่าไหร่หมดเท่านั้น
ตอนนี้อยากถีบไหม ก็มองดิ
เขาทำอะไรไม่ได้เขาเป็นคนดีเขาเป็นพี่ที่ดี
เออเป็นคนดีใช่
ใช่
มีแต่เราทำเขาเขาไม่เคยทำเรา
ใช่
อ่านิสัยไม่ดีนี่
อืม
ถ้าเขาทำปุ๊บนิสัยไม่ดีเลยแม่พูดถูก
เพราะฉะนั้น
เขาต้องกินให้หมด
เขาต้องกินให้หมด
กินไม่หมดปุ๊บเหี้ยเลยเหี้ย
เออเอ้ยน่ารักดูหาง
อะไรอ่ะ เดี๋ยวมีเดี๋ยว
อี
หนึ
ดีๆ
ห่าอีห่าเฉยๆไหมพี่อีห่าอีห่าอีห่าเฉยๆมา
่ง สอง ยืยื
หาคนชน
มามามาแบ่งแบ่งน้องหน่อยแบ่งน้องหน่อยน้องไม่มี
หน่อยเดียวพอ
พอ
น้องน่ารักเห็นไหม
ไป
มาเชียร์พี่นนท์
โอ้ย คนอย่างนี้ไม่น่าช่วยเลยนะ
มะนาว
เขาไม่เขาไม่ต้องการอะไรแม่เขา
ไก่ใหม่เดี๋ยวเองจะโดนหัว
เอามือ ถุงอะล้างถุงล้าง หัวมันเลยพี่นนท์หัวมันหัวมันอย่างเดียว
พี่โน้ตกระดาษอยู่ตีน
หัวมันอย่างเดียวเลย
เอาเช็ดกระดาษ
อ้าววายหล่น
เอาไอ้เหี้ย
แก้ใคร
อีห่ามึงอะเมา
แก้ใครอ่ะตรงเนี้ย
อีใหม่เนี่ย
มึงอะแหละ
ตรงเนี้ยแก้วใคร
แก้วพี่นนท์
แก้วนนนี่อะไร
โอเค ก็วันนี้ไอจะได้รู้ไง
นี่ไง
เทจบไปให้มันจบจบไป
หกวะเนี่ยอีหวาย
หกไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่หกไม่หก
มีที่เท้า